สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆ หรือตำแหน่งรองปลัดของอบตเทศบาลอบจและเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยห้าข้อที่หนึ่งร้อยห้าโจทย์ถามว่าเป้าหมายของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นขอไข่ประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวกและได้รับการตอบสนองความต้องการขอควายเกิดประโยชน์สุขของประชาชนงองูมีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งจอจานมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐนะครับข้อนี้โจทย์ถามว่าเป้าหมายของพระราชของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องข้อนี้ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับคือเป้าหมายเป้าหมายที่กล่าวไม่ถูกต้องข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้เฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองมีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งซึ่งเป็นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในมาตราหกนั่นเองตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในหมวดที่หนึ่งการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีในมาตราหกบัญญัติว่าการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้แก่การบริหารราชการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่งเกิดประโยชน์สุขของประชาชนสองวงเล็บสองนะครับเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐวงเล็บสามมีประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐวงเล็บสี่ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นวงเล็บห้า มีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อเหตุการณ์วงเล็บหก ประชาชนได้รับ การอำนวยความสะดวกและได้รับการตอบสนองความต้องการ และ เจ็ด มีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็คือมีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็คือ ในข้อที่หนึ่งร้อย ห้ากล่าวไม่ถูกต้องก็คือตัวนี้บอกว่ามีการประเมินข้ององูบอกว่ามีการประเมินการปฏิบัติ ราชการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ สำหรับท่าน จะติดตามการเฉลยชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปท่านสามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์นะครับ มีทั้งหมด สี่ เฟซบุ๊ก ด้วยกัน มีประพันธ์ เวารัมย์ในเฟซที่หนึ่ง แล้วก็เฟซที่สองก็ประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สอง ประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สาม และประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สี่ ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์นะครับ และก็ช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ในช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์หรือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อบัญชีว่า แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม นั่นเอง ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบได้นะครับ หวังว่าข้อสอบชุดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไป กรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและก็สอบคัดเลือก สายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆ หรือตำแหน่งรองปลัด ของอบตของเทศบาลอบจและเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยห้าไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ